วิดีโอถัดไป แนะนำวิธีการประกอบตู้เก็บของเอเวอเรสต์ขนาด 180 เซน โอเค เอก แผ่นพื้น 1 ชิ้น แผ่นฝาบน 1 ชิ้น ผนัง 1 ชิ้น ประตู 1 ชิ้น ผนังอีกด้าน 1 ชิ้น ประตูอีกด้าน 1 ชิ้น ผนังหลัง 1 ชิ้น และชั้นวาง 3 ชิ้น ถาดอุปกรณ์ 2 ถาด ในแพ็คที่บรรจุอุปกรณ์ ย่อยจะมี คู่มือกำกับชิ้นส่วน อยู่ เก็บไว้สอดพับเก็บไว้อยู่ด้านใน ซึ่งใบกำกับชิ้นส่วน จะแสดงขนาดของ ผลิตภัณฑ์เมื่อประกอบเสร็จขนาดกว้างยาวสูงลึก และมี QR code สแกนเพื่อดูวิธีการประกอบ เป็น 3D Animation เพิ่มเติม ด้านหลัง ใบกำกับรายการสินค้าจะ แสดง ชิ้นส่วนที่มีที่จัดเตรียมมาให้ภายในกล่อง การประกอบขั้นตอนแรกจับคู่ประตูและผนังด้านข้าง และเป็นผนังชุด ด้านขวาของตู้นะครับ แผ่นประตู DR1-R คู่กับ แผ่นผนัง PN1-2R ถัดไป แผ่นประตู DR1-L จับคู่กับ แผ่นผนัง PN1-2L ครับนำทั้งสองคู่ ยึดเข้าด้วยกันด้วยบานพับ HG1 บานพับ HG1 เข้ากับ แผ่นประตูและผนัง 3 ตำแหน่ง บนกลางและล่าง จุดติดตั้งสกรูครบ ทั้งหมด 9 ตำแหน่ง ฝั่งบานประตู 5 ตำแหน่ง ฝั่งผนังข้าง 4 ตำแหน่ง เมื่อประกอบบานพับ เข้ากับผนังข้างและประตู เรียบร้อยทั้ง 2 ด้านซ้ายและขวา ขั้นตอนถัดไปประกอบแผ่นพื้นล่างเข้ากับผนังและประตูที่ประกอบเตรียมไว้แล้ว นำแผ่นพื้น เบอร์ BD1 ให้เบ้าล็อกประตูอยู่ด้านหน้า ของตู้ กดเขี้ยวลงที่ร่อง ฐานแผ่นพื้น กดลงและดันมาทางด้านหน้า
ยังไม่ลงหรอก ลงแล้วนะ เนี่ยลงครับ
ต่อเลย กดเขี้ยวลงและดันมาทางด้านหน้า โอเค ให้ขอบด้านหลังเสมอกันกับแผ่นพื้น ไปนำแผ่นผนังหลัง ชื่อชิ้นส่วน PN1-1 เข้าประกอบกับแผ่นฐานและแผ่นผนังข้าง เสียบเขี้ยวลง ที่ช่องแผ่นพื้น ดันผนังทั้งสองข้างเข้าหา และกดแผ่นผนังหลังลงด้านล่าง ให้เข้าล็อก ตามตำแหน่ง สังเกตแนวให้ แนวผนังหลังและ ผนังข้างเรียบเสมอกัน แผ่นฝาบน BD2 ประกอบ ที่ด้านบนของตัวตู้ จุดสังเกตให้เบ้า ล็อกกลอนประตูหันมาทางด้านหน้า วางให้เข้าเขี้ยว กดจากบนลงล่างและดันจาก ด้านหลังไปด้านหน้า ดูความเรียบร้อยให้ด้านหลัง มีแนวเสมอกัน ถัดไปประกอบตัวข้อมุมด้านหลังฝั่งบน ด้วย ตัวข้อมุม FS1-R และ FS1-L ตัวขีด R เข้าทางด้านหลัง ที่มุมตำแหน่งโน้นและ ตำแหน่งนี้เป็นของขีดตัวขีด L ครับ ตัวข้อมุมทั้งสองอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ตอนถัดไปติดตัวข้อมุมด้านหลัง FS2 2 ชิ้น เข้าที่มุมด้านล่างซ้ายและขวา ตัวข้อมุมด้านล่าง เข้าในตำแหน่งที่ถูกต้องเป็นที่เรียบร้อย จุดสังเกตตัวข้อมุมด้านล่าง ให้หัน
เกียร์ประมาณเกียร์เดียว
ตำแหน่งที่มีตัว หนังสือ บอกชื่อชิ้นงาน หงายขึ้นด้านบน นะครับ ขั้นตอนถัดไปติดตัวข้อมุมด้านหน้า 4 ชิ้น ตัวข้อมุมชื่อ FS3 จุดสังเกตสำหรับตัวด้านบนให้เขี้ยวของตัวข้อมุมเข้ากับลอนของ ผนังแผ่นฝาบนตามภาพ ตัวข้อมุมด้านบนอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ตัวข้อมุมด้านล่างให้เขี้ยวของตัวข้อมุม เข้ากับลอนด้านข้างของผนังข้าง การติดตั้งตัวข้อมุมด้านล่างด้านหน้าอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ขั้นตอนถัดไปติดตัว จอย JT8 เข้าผนังด้านข้างกับ รูที่มีเตรียมไว้แล้วสำหรับการวางชั้นวางของเป็นขั้นตอนถัดไป ตัวข้อต่อ JT8 สำหรับการวางชั้นมีตำแหน่งให้วางได้ 3 ตำแหน่งหลัก บน กลาง และล่าง ในแต่ละส่วนลูกค้าสามารถจะเลือกปรับ ขึ้น บนและลงล่างและอีก 2 ตำแหน่งย่อย หมุนจอย JT8 เข้ากับ รูเกลียวที่มีอยู่แล้วที่ผนังด้านข้าง ให้หงายด้านที่มี สันร่องขึ้น ด้านบนตามภาพ หมุนตึงจนสุดมือครับ ครับ ขณะนี้ จอยรับแผ่นวางชั้นพร้อมแล้วสำหรับผนัง3ชั้น ไปวางแผ่น วางชั้น ไว้ในตู้ แผ่นวางชั้นคือแผ่น เบอร์ BD3 หันด้านที่มีปุ่มยางมาด้านนอกตู้ วาง เหล็กให้เข้ากับจอย JT8 ให้ครอบทับด้านบน ทั้ง4จุดในแต่ละชั้น โอเคต่อเลย ครับแผ่นวาง ชั้น ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย ปิดประตูฝั่งขวาของตู้ ใส่กลอนขัดด้านบน และด้านในของตู้ ปิดประตูฝั่งซ้ายของตู้ครับ กลอนขัดด้านบน และขัดกลอนด้านล่างของตู้ อุปกรณ์ที่มีมาเพิ่มเติมสำหรับตู้รุ่นสูง 180 ตะขอ HK2 สามารถเข้าได้ตามตำแหน่งที่จัดเตรียมไว้ ตำแหน่งแรก ด้านในของประตู มีตำแหน่งรองรับทั้งสองฝั่งคือฝั่งบาน ขวาของตู้และที่ตำแหน่ง บานซ้ายของตู้
ข้างในข้างใน
ตำแหน่งถัดไปคือด้านใน มีตำแหน่งที่รองรับคือผนังด้านใน และ ผนังด้านในฝั่งขวาของตู้ และตำแหน่งสุดท้าย อยู่ที่ด้านนอกของตู้ ฝาข้างด้านนอกของตู้ ทั้งฝั่งขวาของตู้และ ฝั่งซ้ายของตู้